เอาเลยครับ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Ranger อันอีกแล้ว อย่างที่เห็นนะครับ เกม Ranger มีการอัปเดตตัวละครใหม่กันเข้ามา นั่นเองนะครับก็วันนี้อยู่กันในรหัสรองของผมนะเสียงเกม Ranger ก็เปลี่ยนนะครับ เสียงรู้สึกเสียงเสียงเกมมันจะเบาลง ก็เป็นตัวละครที่ผมได้บอกกันไปนะว่าเป็นมิคุนะฮะ แล้วก็มาจริงๆ แต่เราไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ ทีนี้ก็เห็นแล้วว่ามากันตอนเย็นๆนะฮะ พามาดูนี่ฮะ นี่คือ มิคุนะครับ โอ้โหประเด็นอยู่ที่ตัวนี้ครับ เออ คือสถานะเป็นยังไงคือไม่รู้นะครับ ตัวอะไรสถานะยังไง ไม่รู้ชนิดพอรู้นะครับ ก็ เวลานี้คือเลือกแต่หน้าตาอย่างเดียวนะครับแล้ว เอ่อประเด็นก็คือกลัวเจ๊งมาตอน สองพัน รูบี้ครั้งนั้นนะครับ โหเปิดไป โอ้โห แม่งเอ้ย ใจสลายเลย โอ้โห ใจสลายเลยนะฮะ นี่ฮะตัวละครมาใหม่ เป็น limited นะครับ เออ เราก็จะเปิดกันนะฮะ แต่ขอใช้อะไรดีล่ะ เขามีสูตรไหม จะดีไหมเนี่ย ถ้าเปิดไปเนี่ย โอ้โห เราจะเปิดกาชารูบี้แต่ละทีนี่แบบ เออเขาเรียกไง มันลุ้นไง มันตื่นเต้น มันตื่นเต้น <laughs> โอเค นะฮะ เราจะรีบเปิดรีบไปกันเลยทีเดียว ผมเชื่อว่ารหัสรองเนี่ยเปิดได้ของดี ไม่เหมือนรหัสหลักนะฮะ สองพันรูบี้เจนนี่ไม่มาสักตัวเลยนะฮะ ทั้งแปดดาวธรรมดาและแปดดาวอัลต้า มามาได้แค่ตัวเดียวไอ้ไอ้อะไรนะ คนนี้เงือกน้อย โอ้โห ไม่ได้จะสี่ดาววะเฮ้ย เอ้ย เอ้ยยะ ไอ้ยะ ตกท้ายที่สามดาว เอาแล้ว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  ตอนนี้เป็นกาชาหกบวกหนึ่งนะครับ หรือมันหรือประกอบมันห้าบวกหนึ่งวะ นี่เป็นหกบวกหนึ่งนะครับ อ่า ก็เป็น Ranger Limited นะครับ หมดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นั่นเอง โอเค คือถ้าไม่ได้ตัวใหม่เนี่ย ขอแค่แบบแปดดาวสักตัวหนึ่งก็พอใจแล้วแหละ <laughs> สำหรับรหัสนี้นะฮะ ไม่เอาอะไรเลยจริงๆ เออ เออ เจ๊งแน่ๆเลย ฮึบ เอ้ย โอ้โห คาร่า แม่เอ้ย โอ้โห ซินดี้ โอ้ โคตรเก่าอะ เอ้ย อืม ไม่เลว อยากได้รหัสหลักอะ ฮันนี่ครับ แปดดาวอันต้าใช่ไหมครับ สี่ครั้ง คือผมจะตบหน้าตัวเองเนี่ย จะหาอะไรทำดูก็ จะตบเฉพาะ เอ่อเจ็ดดาวอันต้าแปดดาวอันต้า แปดธรรมดานะฮะ เมื่อกี้อะไรนะ เมื่อกี้มูน อ่า เมื่อกี้มูน แปดดาวธรรมดาก่อน อ่า ซินดี้เมื่อกี้ครับสองครั้ง <laughs> แล้วก็มูนเมื่อกี้นะครับแปดดาวอันต้า เจ็บ โอ้ยแปดดาวได้ไอ้แปดดาวอีกแล้ว สองทีครับทีเล็ก อืมอืม โอ้โหเรือดำน้ำโอ้โห โอ้ยกาชาแม่งโคตรเท่เลยกาชานี้ แปดดาวต้าตบสี่ครั้งครับ หน้าควรจะบวมไหมเนี่ย อือไม่เลวครับกาชานี้ แปดดาวต้าสองตัวเลยอะไอ้เหี้ยแปดดาวเต็มทีมแล้วกู ตื่นเต้น เฮ้ยยึบ เฮ้ยสโนมิคุโอ้ อยากได้แบบอันต้าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็สองทีครับ ปัจจัย <laughs> ประเด็นคือเจ็บ ซินดี้ครับ โอ้โหบาว โอ้ย อันต้าก็ได้ เออสองที อืม อือหืออะไรเนี่ย โอ้ย <laughs> สองที โอ้โห โอ้ยแปดดาวอีกแล้ว เจ็บทั้งวัน อืม โอเค <laughs> จะได้ไหมเนี่ย เจ็บตัว เจ็บตัวแล้วเจ็บใจวะเนี่ย มิโกะอืม โอ้โห โอ้โห ทำไมรหัสรองมันเป็นอย่างนี้วะทำไมรหัสหลักไม่ได้กับเขาบ้าง โอ้โห โอ้โหสี่ทีครับ เจ็บ เจ็บแต่เจ็บแต่คุ้มว่ะ โอ้โหแปดดาวอีกแล้ว แปดดาวอีกแล้ว เฮ้ย สองที โอ้โหแปดดาวอีกแล้ว อะไรอยู่วะเนี่ย โอ้ โหคือคิดว่าแปดดาวตื่นเต้น โอ้โหแปดดาวอีกแล้ว เอ้ย มันไม่ขำนะเฮ้ยเจ็บนะเว้ย ฮึบ โอ้ยลูกะแปดดาว อันต้าได้ไหม ขอจากใจเลย อ่ะที่สุดท้ายครับหรือเปล่าวะ <laughs> ลืมมาแล้วกูเปิดไปกี่รูบี้วะ เฮ้ยเปิดไปกี่รอบแล้ววะ โอ้ โอ้ ฮึบ คาร่า โอ้โหแปดดาวอีกแล้ว <laughs> สองที่ อืมจินดี้ อือหือกบหกดาว อือหือหกดาว อือหือเจ็ดดาว โอ้โห กาชานี้ไม่แรง อ้าวหมด โอ้ยคุ้ม จากใจเลยเนี่ย มันไม่ได้อันต้าก็จริงเว้ยแต่มันคุ้มอ่ะ เจ็บ เสียงเกมนี่หายไปเลยนะครับ เสียงเกมเบามาก ดูแปดดาวที่เราได้สิ นี่มันอะไรกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสองสิบสามสิบสี่ เออแปดดาวสิบสี่ตัวไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งโคตรคุ้มอ่ะ โคตรคุ้มอ่ะ โอ้ เจ็ดดาวธรรมดาไม่นับนะครับ นับเฉพาะเจ็ดดาวอันต้าแปดดาวอันต้าแล้วก็แปดดาวธรรมดานะ โอ้โหแม่ง คือมัน ไม่ดู skill ดีกว่าสโนมิกุนะครับ ก็จะเป็น อะไรเนี่ย เพลงให้กำลังใจนะครับ เพิ่มพลังป้องกันในบริเวณ สองหมื่นห้าพัน สิบสาม วินาที เพิ่มพลังป้องกันเวทในบริเวณ สองหมื่นห้าพันสิบสาม วินาที skill ต่อมาเป็นหิมะแห่งคำอธิษฐานนะครับ พลังโจมตีคูณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ทลายพื้นที่ ลดพลังโจมตีของศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ด วิ ลดความเร็วการขึ้น ลดความเร็วในการโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ด วิ ลดความเร็วในการโจมตี มันมันมันไม่โจมตีเลยมั้งเนี่ย ต่อมาก็จะเป็นลูกะนะครับ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าวิ เพิ่มความเสียหาย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในบริเวณ ลดอัตราการใช้ทักษะของศัตรูลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิ ยกเลิกผลลัพธ์บัฟของศัตรู อุ้ย ยกเลิกบัฟด้วยอ่ะ ไอ้ยอดเท่อ่ะ ก็รหัสหลักนะครับ ไม่ได้เปิดเนาะ ก็ จากใจนะครับ รหัส หลักนะฮะ โอ้ยแต่คุ้มอ่ะแม่งดูดิ อี ดูสิ เวลห้าสิบเอ็มอ่ะ เป็นดาวต้าห้าตัวแล้ว โอ้ กดยังไง แต่ละตัวกูไม่มีทั้งนั้นเลย เฮ้ย โอ้โหมันอะไรขนาดนี้เฮ้ย โอ้โหแต่คุ้มอ่ะ คุ้มอ่ะ คุ้ม ก็เจ็บด้วย อ๋อ โอ้โหทีมแม่งโคตรเท่เลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่ได้ นะครับ ไม่ได้ก็อย่าว่ากันแล้วกันแต่ก็ บ๊ายบายครับผม คุ้มครับ